สวัสดีครับท่านผู้ชม ใครมีแทงน้ำเก่า หรือว่าได้แทงน้ำมือสองมาอย่าทิ้งนะครับดูคลิปนี้เรามีประโยชน์เราสามารถซ่อมได้แล้วก็ทำสีใหม่ปะใหม่ สวยงามยิ่งกว่าเดิมครับไปไปดูวิธีการซ่อมและวิธีการปะถังทำถังแทงน้ำเก่านะครับไปดูกันครับ ถังไฟเบอร์แทงน้ำนะ แทงน้ำตัวนี้ ดูคร่าวๆนะท่านผู้ชมนะน่าจะอยู่ประมาณ สามพัน ลิตร เนี่ย ใหญ่เบิ่มท่มเลย เนี่ยใหญ่พอๆกับรถคันหนึ่งเลย เนี่ย วันนี้เราจะมาปะถังไฟเบอร์กัน ด้วยน้ำยาไฟเบอร์ นี่ รูนี้มัน มันเกินมานะอันนี้คือถังมือสองที่เราซื้อมาเราจะมา modify ใหม่ทำสีใหม่ปะใหม่แล้วก็ เอาไปตั้งติดตั้งให้ลูกค้านะท่านผู้ชมนะ เนี่ยดูมันเป็นผุยมันผงเนี่ย แต่ใช้ได้นะไม่รั่วนะใช้ได้ ถังไฟเบอร์ถึงจะรั่วจะแตกจะซึมจะร้าวมันปะได้นะท่านผู้ชมไม่ใช่มันไม่เหมือนถัง รุ่นใหม่ทั่วไปมันอาจจะ ถ้าจะปะแล้วก็เรียกช่างผู้ชำนาญงานมาปะให้แต่อันนี้สำหรับช่าง ถังไฟเบอร์เราปะได้เลยสั่งน้ำยามาทำปะได้เลยง่ายๆเนี่ย รูนี้เราไม่เอาเราจะปิดทิ้ง แล้วก็รูนี้มันรูน้ำออกของมันอ่ะมันแตก เห็นไหม เราก็จะปิดทิ้งเหมือนกัน แล้วก็มามาดูกันครับว่าเราจะปะด้วยวิธีอะไร ก็จะมีน้ำยา นี่ไง ซื้อมามีแผ่นใยไฟเบอร์แล้วก็ น้ำยาบังคับแห้งแล้วก็น้ำยาไฟเบอร์ นี่นะ เดี๋ยวจะพาวันนี้จะพาปะให้ดู บ้านใครมีถังไฟเบอร์ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดน้อยอะไรก็แล้วแต่ต้องการจะใช้งานอย่าทิ้ง เวลาช่างเล็กไปทำงานเห็นเยอะแยะมากที่เขาทิ้งข้างถนนนะเนี่ยเขาไม่เห็นคุณค่าของมัน แต่เราก็ไม่กล้าขนมาเพราะว่ากลัวมีเจ้าของนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าเราเป็นช่างเราดูออกว่าเราปะได้ทำได้แล้วก็ใช้งานได้จริง น่าเสียดายครับที่เห็นเอาเอาไปทิ้ง นะครับท่านผู้ชมมาดูกันวิธีการปะถังไฟเบอร์อาจจะไม่สวยนะเพราะว่าเรายังไม่ทำสีอันนี้คือสภาพเดิมๆเลย มาครับท่านผู้ชมมาดูวิธีการผสมน้ำยาเรซิน อันนี้เป็นขวดนะ เนี่ย ไม่แบบเห็นหน้าดื่มอันนี้มันดื่มไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้คือน้ำยาเรซินนะ เห็นไหม น้ำยาเรซิน แล้วก็ไปซื้อมาเนี่ยตามเบอร์โทรนี่เลย ให้ดูไม่เยอะหรอกไม่ได้โฆษณาให้เขา เทลงไปเลย หมดขวดไปเลย หรือจะเอาครึ่งขวดก่อนก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่น้ำยาตัวเร่งไปมันจะแห้งเร็วเกินไปมันจะปะไม่ทัน <coughs> เอาครึ่งขวดไปก่อนเนาะ แล้วก็ใส่ตัวเร่ง ตัวเร่งไม่ต้องใส่เยอะนะท่านผู้ชมนะ ดูนะ ปึ๊บแค่นี้พอนะเห็นไหม เนี่ยแค่นี้พอแล้วไม่ต้องใส่เยอะพอเรา ผสมเสร็จแล้วก็มาทา ทาแผลที่เราทำความสะอาดไว้นะครับท่านผู้ชม เนี่ย
ต้องป่าด้วยเหรอวะอันเนี้ย
นี่สักสองชั้นพอแล้วตอนนี้เป็นฝาบนเฉยๆกันใบไม้ร่วง ไม่ต้องกันรั่วในการใบไม้ร่วงกันฝุ่นลง นี่ท่อนบนจะเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยท่อนบนเรียบร้อยแล้ว ก็คือเป็นการทาสีสิบสัตว์เรียบร้อยแล้ว สวยงามไหมครับ จากถังเก่าๆโกโลโกโส กลายเป็นถังใหม่สวยงาม ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสวยงามไหมครับสีฟ้าสวยงามมาก พร้อมจะไปติดตั้งให้ลูกค้าแล้วครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้วางใจทีมงานช่างเล็กนะครับ สวยงามมากๆครับ นี่ก็ผมบอกถึงว่า ท่านลูกค้าท่านใดมีแท้งน้ำเก่า ที่เป็นแท้งไฟเบอร์หรือแท้งอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถซ่อมได้และปะได้อย่าทิ้งครับเรากลับมาทำสีใหม่แล้วก็ซ่อมใหม่มันก็ใช้งานได้แจ๋วเลยครับท่านผู้ชมขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ส่วนที่จะไปติดตั้งแบบไหนยังไงนั้น คอยติดตามครับเดี๋ยวจะพาไปติดตั้ง วิธีติดตั้งยังไงน้ำออกน้ำเข้าต่อแบบไหนแล้วก็ต้องใส่วาล์วตรงไหนแบบไหนยังไงนะ แล้วก็จะ บอกตอนนั้นเลย ไม่หวงวิชากันเลยครับท่านผู้ชม สวยงามไหมล่ะ สวยมากๆ